โครงการพัฒนาต่างๆเหล่านี้ครับจริงๆกับมรดกโลกเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะครับแต่ว่าเฉพาะบางกิจกรรมเนี่ยก็ต้องมีความใส่ใจเป็นพิเศษว่าจะมีส่งผลกระทบหรือไม่นะครับนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการสำคัญเนี่ยซึ่งกำลังเกิดใหม่เนี่ยซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า น่าจะมีนะครับน่าจะมีผลกระทบบ้างนะครับกับการเป็นที่มรดกโลกนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาว่าโครงการแบบอย่างท่าเรือแลนบริดจ์เนี่ยครับจะส่งผลกระทบอะไรนะครับตัวท่าเรือเนี่ยครับมีการถมทะเล เจ็ดพัน ไร่เกือบจะใกล้เคียงกับเกาะพะยามนะเกาะพะยามในพื้นที่ประมาณหมื่นไร่มันเหมือนเรากำลังมีเกาะใหม่อีกเกาะหนึ่งนะอยู่อยู่กลางทะเลขึ้นมาเราสร้างเกาะใหม่ขึ้นมาเนี่ยเกาะตรงนี้ครับที่มีทั้งการถมมีทั้งการขุดลอกล่องน้ำมีทั้งทำเขื่อนกันคลื่นเนี่ยครับซึ่งแน่นอนเนี่ยลักษณะโครงสร้างแบบนี้ครับมันจะขัดขวางกระแสน้ำไหมนะครับมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อพื้นที่นะครับต้องมีการศึกษาอย่างอย่างละเอียดต่อไปนะครับคงไม่ใช่แค่การศึกษาอย่างคร่าวๆนะครับข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ถูกต้อง